ค่ะส่วนทางด้านผู้ประกอบการท่องเที่ยวและธุรกิจที่เกี่ยวข้องตอนนี้ก็ได้ออกมาเตรียมการชุมนุมแล้วเหมือนกันนะคะแต่เป็นการชุมนุมเพื่อเรียกร้องให้กลุ่มคนเสื้อแดงยุติการชุมนุมค่ะ
ครับ ครับ เพราะว่าผลกระทบด้านการท่องเที่ยวตอนนี้เสียหายไปมากแล้วนะครับโดยนายเจริญวัง
ค่ะ
นะครับที่สวนลุมนะฮะตรงพระบรมรูป
อนันต์เป็นโฆษกสมาพันธ์สมาคมท่องเที่ยวไทยซึ่งก็ประกอบด้วยผู้ประกอบการท่องเที่ยวและเอกชนที่เกี่ยวข้องรวมยี่สิบห้าสมาคม
รัชกาลที่หกนะครับก็ทั้งกรุงเทพมหานครแล้วก็ตามต่างจังหวัดทั่วทั้งหมดเลย
บอกเลยนะครับว่าทางสมาคมจะมีการรวมตัวกัน หนึ่งพัน คนทั่วประเทศในวันที่ สอง เมษายนนี้ที่สวนลุมพินีและก็หัวเมืองท่องเที่ยว เจ็ด จังหวัดเพื่อที่จะแสดงจุดยืนนะครับให้กลุ่มผู้ชุมนุมและก็รัฐบาลรับทราบถึงความเดือดร้อนที่กลุ่มท่องเที่ยวได้รับผลกระทบจากการชุมนุมและก็ความขัดแย้งทางการเมืองที่เกิดขึ้นครับโดยการรวมตัวกันนั้นก็จะเป็นเพียงการแสดงจุดยืนที่ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนแต่ก็เน้นการโชว์ป้ายผ้าที่เขียนข้อความขอร้องให้หยุดทำร้ายการท่องเที่ยวไทยและก็ยุติความขัดแย้งนะครับ
ออกมาเรียกร้องให้ทุกฝ่ายและทุกกลุ่มเนี่ยนะครับที่ได้รับความเดือดร้อนเนี่ยอย่างน้อยก็ได้แสดงออกให้กลุ่มเหล่านั้นได้เห็นว่ามันมีอีกกลุ่มอื่นอีกเยอะแยะนะครับและสังคมเนี่ยมันมีความหลากหลายอีกเยอะก็อยากให้ฟังคนอื่นเขาบ้างนะแล้วก็สนใจแล้วก็แคร์คนอื่นเขาบ้างด้วยครับ
ค่ะซึ่งในช่วง สิบเก้า วันที่มีการชุมนุมแล้วก็มีเหตุระเบิดอย่างต่อเนื่องนะคะเหตุการณ์นี้ค่ะทำให้สูญเสียเม็ดเงินไปแล้วกว่า
ครับ
ห้าพัน ล้านบาทและเมื่อมองถึงโอกาสที่ธุรกิจท่องเที่ยวที่เคยคาดว่าจะกลับมาดีและก็คึกคักจากการที่รัฐบาลประกาศหยุดยาว เก้า วันช่วงสงกรานต์ที่ควรจะมีเม็ดเงินสะพัดสูงถึง สองถึงสาม หมื่นล้านบาทแต่จนถึงขณะนี้นะคะมียอดจองทัวร์เข้ามาเพียง สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นซึ่งถือว่าน้อยมากในช่วงไฮซีซั่นที่แต่เดิมนะคะเคยมียอดจองสูงถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับข่าวต้นชั่วโมง สิบหกนาฬิกาค่ะ ช่วงนี้เราจะกลับไปดูบรรยากาศล่าสุดของกลุ่มพันธมิตรที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ กับคุณสกลจินดาวันรายงานสดจากที่นั่นค่ะ
ครับคุณกุลธีลาครับแกนนำกลุ่มพันธมิตรนะครับก็ประกาศบนเวทีปราศัยว่าจะมีการปักหลักชุมนุมนะครับอยู่ภายในท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจนกว่าจะได้รับชัยชนะและพร้อมจะมีการเจรจาทันทีที่นายกรัฐมนตรีลาออกและในเวลาหนึ่งทุ่มของวันนี้นะครับแกนนำก็จะมีการแถลงท่าทีและจุดยืนอีกครั้งหนึ่ง นายสนธิลิ้มทองกุลแกนนำกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยได้ขึ้นปราศัยกับกลุ่มผู้ชุมนุมที่ปักหลักอยู่ภายในอาคารผู้โดยสารท่าอากาศยานสุวรรณภูมิโดยยืนยันว่าการชุมนุมที่นี่นะครับจะมีต่อไปจนกว่ารัฐบาลจะลาออกส่วนการเจรจากับนายกรัฐมนตรีนั้นจะทำก็ต่อเมื่อนายสมชายพ้นจากตำแหน่งแล้วโดยทันทีที่ลาออกพันธมิตรจะส่งตัวแทนเข้าไปเจรจาด้วยทันทีอย่างไรก็ตามในคืนนี้จะมีการแถลงท่าทีของการเคลื่อนไหวหลังจากที่แกนนำรุ่นที่หนึ่งและรุ่นที่สองได้มีการหารือกำหนดแนวทางไว้แล้วนายสนธิยังได้แสดงความเห็นใจถึงธุรกิจการบินที่ได้รับความเสียหายจากการปิดล้อมสนามบินสุวรรณภูมิซึ่งก็ถือเป็นเรื่องเล็กน้อยนะครับหากกลุ่มพันธมิตรได้รับชัยชนะก็จะทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติได้เป็นจำนวนมาก